ปีฉลู ปีฉลู สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ปีฉลูนะ เรื่องที่จะต้องเจอในปีนี้ เสียเงิน เสียทอง เสียของรัก นะคะ เสียเงิน เสียทอง เสียของรัก มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้าง นะ เรื่องเงินเนี่ยเข้าซ้ายออกขวาเลย หมุนเงินน่าดูในปีนี้นะคะ และเรื่องงานอีกอย่างหนึ่งนะ เรื่องงานนะ มีโอกาสที่จะ มีปัญหาในที่ทำงาน และได้ออกจากงาน เปลี่ยนงานใหม่ นะ ปีฉลูนะ ใครอยากออก อยากเปลี่ยน ใครหางานใหม่ ใคร มีแน่นอนนะ ในเรื่องราวของปีนี้ ก็จะได้งานใหม่แหละ นะ แต่เราจะออกด้วยความที่รู้สึกมันมันรู้สึกไม่ดีไง นะคะ รู้สึกไม่ดี จงเข้มแข็งและแข็งแกร่งนะ มีอยู่สองอย่าง เข้มแข็งให้มาก เข้มแข็งให้ได้ นะคะ อืม ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดนะคะ อย่าประมาทในเรื่องเงิน นะ อย่าประมาทในเรื่องเงิน เราเอาเต็งผ่านไปได้ ผ่านพ้นไปได้ แต่ถ้าเราเอาเต็งไปด้วย แบกคนอื่นไปด้วย มันก็ย่อมหนักอยู่แล้ว นะ ให้ระวังนะ ในส่วนของเรื่องที่จะให้แนะนำนะ แนะนำเสริมขอกาสนะ ไปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ นะคะ เรื่องเงินอะบางทีอะจะตกเหวอยู่ละ นะ แต่ก็มีคนช่วย นะคะ แต่ก็มีคนช่วย จะทำอะไร จะสร้างอะไร ไม่ว่าจะทำอะไร คิดให้ดี นะ คิดให้ดี ชั่งใจให้ดี มองถึงความจำเป็น นะ ใช้สติปัญญาของเรานี่แหละ นะคะ ในการก้าวผ่านข้ามอุปสรรค นะ